เรียนที่ได้ตำแหน่งแชมป์ชิงช้าสวรรค์ 2024 ได้แก่ โรงเรียน สังขะ
สังขะครับจังหวัดสุรินทร์ครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ดีใจกันทั้งอำเภอครับ
และอีกหนึ่งปรบมือดังๆให้กับอีก2โรงเรียนของเราศึกษานารีค่ะและโยธินบูรณะค่ะ ต้องบอกว่าทั้ง3โรงเรียนทุ่มเทแรงกายแรงใจ อย่างเต็มที่นะคะ
กว่า 6 เดือนที่ผ่านมาครับ
ถูกต้องค่ะ
กับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ตั้งแต่รอบแรกๆเลย
เป็นยังไงดีใจไหม
ต้องบอกเลยว่า
ดีใจไหมดีใจเนาะ
เหนื่อยมากๆจริงๆ
และตอนนี้ค่ะขอเชิญแชมป์ชิงช้าสวรรค์ 2024 ขึ้นรับถ้วยพระราชทานค่ะ
ร้องไห้เลยเหรอ โอ้ร้องไห้เลย
แชมป์ชิงช้าสวรรค์ 2024 ได้แก่โรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อีกสัก ครั้งนะครับ หลวงจากโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์ เป็นยังไงครับแตงโมครับกับความรู้สึกตอนนี้กับแชมป์ชิงช้าสวรรค์ 2024 ครับ
หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คณะครูแล้วก็ พี่สตาฟแล้วก็ ขอบคุณคณะกรรมการนะคะ
คุณเส้นล่ะคะ มีอะไรอยากบอกกับเราเพิ่มเติมไหมคะ
มันเกินคาดมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ support พวกหนูโดยตลอดมาก็ วันนี้นะคะพวกหนูเอาถ้วยกับสังขะได้แล้วนะคะ
พี่ขอขยับไปคุยกับต้นเทียนนะ
ก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับสังขะแล้วก็นครนายกนะคะ ขอบคุณ คุณครูโรงเรียนศึกษานารีคณะผู้บริหารนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่คอยสนับสนุนพวกเรา แล้วก็ขอบคุณพี่นุ๊กขอบคุณพี่หมิวสุดท้ายก็ อยากขอบคุณพวกเธอ ถึงแม้ว่าวันนี้พวกเราจะไม่ได้ชนะในรายการชิงช้าสวรรค์ 2024 แต่ฉันก็เชื่อว่าพวกเธอชนะใจพวกเธอเองนะ
นี่คือความรู้สึกจากหัวใจของน้องจริงๆ คราวนี้ขออนุญาตมาคุยกับน้องจีนบ้างดีกว่า
คนแรกที่หนูอยากจะขอบคุณคือ คุณครูผู้ควบคุมวงค่ะ คุณครูปริเชียเนียมคำค่ะ ตลอดเวลาที่คุณครู ทำวงมา ปีนี้เป็นปีที่พวกเรา YB Band แข็งแกร่งที่สุดค่ะ ในฐานะนักร้องนำค่ะ ก็เวทีนี้คงจะเป็นเวทีสุดท้าย ที่หนูจะทำหน้าที่นักร้องนำโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ เพราะว่า หนูแล้วก็มีเพื่อนๆม.6 อีกหลาย ๆ คนที่กำลังจะจบม.6 ค่ะหนูรู้สึกว่าพวกเราเต็มที่มาก ๆ แล้วก็อยากให้แฟนๆในการชิงช้าสวรรค์และก็ทุกๆคนนะคะฝากติดตามโยธินต่อด้วยนะคะ
และแชมป์ชิงช้าสวรรค์ 2024 ค่ะ คือโรงเรียนสังขะจากจังหวัดสุรินทร์ พร้อมรับทุนการศึกษาค่ะจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้องดังก็ยังชโย 1 ล้านบาท และรองแชม อันดับหนึ่งนะคะโรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานครค่ะรับทุนการศึกษาจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชโย 500,000 บาทค่ะ
และรองแชมป์อันดับที่2นะครับโรงเรียนโยธินบูรณะกรุงเทพมหานครนะครับรับทุนการศึกษาจากเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนต่างก็ยังชัยโย 300,000 บาท
นอกจากเงินรางวัลนะคะยังมีรองเท้าเบรกเกอร์สั่งได้ดังใจค่ะและรองเท้านักเรียนป๊อปทีนนะคะป๊อปทีนเห็นแล้วปิ๊กใส่แล้วป๊อปค่ะให้น้องๆทั้ง3โรงเรียนด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเรารักเสียงเพลงลูกทุ่งมากจากคุณครูทั้งสามท่านจริง
จริงค่ะครูเบิร์ตครูสลาและครูหนึ่งนะคะ
ๆและต้องขอบคุณน้องๆจากทั้งสามโรงเรียนด้วย
เรียบร้อยแล้วครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ทำโชว์ดีๆให้เราดูทุกอาทิตย์เลยทีเดียว
จริงค่ะ
นะครับผมและแน่นอนที่สุดนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะครับและขอบคุณทุกๆเสียงเชียร์ในสตูดิโอแห่งนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวสัปดาห์